กราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ครับ มาเบิ่งบั้งไฟช่างป้อมกับช่างแขวครับพี่น้อง จูดทั้งลอย ย่านเข้าบ้าน
สาม สอง
จ้า กี่กอได้บ่ล่ะ
ได้
ใส่ไฟขวดโค้ก ตั้งให้มันเป็นขวดโค้กมึง โอ้ พี่น้อง ไฟขวดโค้ก
เนี่ยเลยบ่ได้นี่ ตอนข้ามือเลยเดี๋ยวนี้ มันจะสิมีของเกี่ยวกันน่ะ
เอา
สาม สอง หนึ่ง
ด่านหน่อยๆ นึง
อุ้ย
ไต่ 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 เออ งาม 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 เนี่ย อยู่ไหนสิล่ะ เออ
ร้อย
ใกล้แท้น้อยเนาะ นอนเสย เบ้าเสย
โอ้ย ได้ลอยอยู่เว้ย
ไปจับเวลาบ่
จับอยู่ จับอยู่ มึงเวลาไปอยู่
นี่ได้ดูเลย มันจะได้ลอยอยู่บ่
เอาเสียเปรียบเบิ่งก็ห่างกันไปอีกเนี่ย เอาห่างกันไปอีก
เดี๋ยวได้ฮอดใส่แล้ว
ตาแจ้ง
50 ผ่านไป
90 80 กว่าแล้วเว้ย เจ็ดตลอด เก้า วึบวึบ
60 ผ่านไป
เนี่ยกำลัง 60 ดิ นี่ดิ ไฟใหม่น่ะ
โอ้ย
ครับ ไป
ไป 70 เว้ย 87
87
เออ
เออ ว่าอยู่
ว่าหันนับผิด 87 ครับ บั้งไฟขวดโค้กครับ ท่าแข่งครับ บั้งไฟขวดโค้กพี่น้อง
เปล่าเด้ ที่เด็ด ขึ้นแน่น
เต็มลำ เต็มลำ พอ พอ โอ้ย อย่าไปยานแหนนสิบ่ขึ้น ว่าหันนึงนั่งข้างอยู่ ว่าหันบ่เห็นบ่
โอ้ย สบาย สบาย
มีแฮงขึ้นบ่เนาะ
โอ้ย แนวไม่เห็นกันแล้วกันล่ะ หัวไปหัวมันแล้วทำใส่ไว้
กัดกัดกัด
อันนี้ตั้งเที่ยงเลยว่ะ
เที่ยงโลด
อ่ะ มันไปทางฝุ่นเนี่ยจังหน่อย
อ่ะ แม่งเอ้ย เหลือหน่อยก็เหลือหน่อยโพด
ปลอดภัยสายการบิน สวัสดิภาพ นี่ใกล้ๆ กันมา
เฮ้ย สุดยอด
จุดสูงบ่นี่
บ่ นี่เด้
โอ้ย คือไปอีก
โอ้ย
มึงบ้าอะไร
บ่ได้พัด เอาหลาย
ๆ โอ้ย ขึ้นจับฟ้าหลุดไปอย่างเงี้ยนี่
อ่ะ พัดเขียวหมดแล้ว
บ่ตัดบ่เต็นเลยพี่น้อง ถ่ายยาวเลย
สูงขนาดนั้น จะสูงอยู่เลยเนาะ
ไอ้เนี่ยอยู่
สูง
กะใคร
คือกันล่ะว่า
ก็ของ ก็ใครก็ของไอ้ต้นอยู่เด้เนาะ
แค่ก็ต้นก็ชนะแล้วนั่น
สีสุเอ้ย สีแตก ถามมึง
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ออกใกล้กัน
พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
เอ๊ะ
เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวอย่าเฝ้า เอามี
โอ้ย หาราคากัน หาราคาโพด
บ่ได้ต่อ อันนี้บ่ได้ต่อ ฮะ บ่ได้ต่อ ไล่ไผไล่บ่ทันได้
สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย อย่าดูถูกเพื่อน พูนเพื่อน โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เอา ไหล
ฟ้าบุญเนี่ยนั่น
ไหล ไหล
ฟ้าบุญเนี่ยมึงต้องเปิดเลยว่ะ โอ้ย
ปั๊ม
โอ้ย วัดป่าพุ่น
<laughs>